ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนวันที่หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมนะคะ เป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาเจ้าชะตานะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตา วันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีพิจิก ก็ท่านใดที่ทราบลัคนานะคะ ก็ดูคลิปนี้ได้ หรือถ้าไม่ทราบลัคนาก็ดูได้นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศี ดวงชะตาบอกว่าเป็นช่วงที่ตัวคุณนั้นนะคะ มีโอกาส เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษา หรือชาวราศีพิจิกคุณมีโอกาสได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ไปยังวัดวาอาราม สถานที่เก่าแก่ หรือได้ไปบวชไปปฏิบัติธรรมนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณจะเขาเรียกว่ามีสัมผัสนะคะ มีสัมผัสที่หก มี six sense นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วย หรือว่ามีความเชื่อนะคะ ความเชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่มีสิ่งมาโดนจิตโดนใจนะคะ ก็เรียกได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย ดวงชะตานะคะ ก็ยังบอกว่าช่วงนี้คุณจะมีความขยันขันแข็งมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ใจร้อน หรือเป็นช่วงที่ลุยๆทำอะไรทำเลย มีความกระตือรือร้นไม่ชอบอยู่กับที่นะคะ แต่ว่าชาวราศีพิจิกก็ต้องระวังในเรื่องของการวิวาทะกับคนรอบข้าง หรือคนใกล้ตัวด้วย ช่วงนี้คุณอาจจะมีความ เขาเรียกว่ามีความยึดมั่นในตัวเองสูง มีความเด็ดเดี่ยว มีความอดทน แล้วก็เป็นช่วงที่อาจจะมีเรื่องให้คิดมากนะ มีเรื่องให้เครียดหรือคิดมาก มีบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างเก็บเอามาคิด ให้ระวังในเรื่องของโรคเครียด โรคซึมเศร้านะคะ พยายามหากิจกรรมที่เป็นบวกต่อตัวเอง จะดีที่สุดนะคะ ให้ระวังโรคเครียดโรคซึมเศร้า สุขภาพก็ต้องระวังเกี่ยวกับระบบประสาทสมอง ระบบปากและฟันด้วยดวงชะตาเนี่ยนะคะ ยังบอกว่าช่วงนี้คุณจะมีชื่อเสียง มีเกียรติยศ มีความน่าเชื่อถือในสังคม ในวงงานที่คุณอยู่นะคะ ท่านใดที่รับราชการคุณก็จะมีโอกาส เขาเรียกว่าท่านที่รับราชการเนี่ย คุณก็จะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ เป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นที่รักของบริวารลูกน้อง แล้วดวงเนี่ยต้องระวังญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงเจ็บป่วย หรือแม่เจ็บป่วย หรือใครก็ตามที่เป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงเจ็บป่วยได้ ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีพิจิก ช่วงนี้ทำอะไรมักจะมีปัญหานะคะ มีอุปสรรค มีสิ่งมาคอยริดรอนบั่นทอน ในปัจจัยบางอย่างลง เพราะว่าดวงค่ะมันจะมีความเครียด ความเหน็ดเหนื่อย กว่าจะได้อะไรมาหรือกว่าจะทำอะไรสำเร็จเนี่ยมักจะมีความเหน็ดเหนื่อยมากเป็นพิเศษ แล้วให้ระวังในเรื่องของคดีความต่างๆ การถูกโกงเงินถูกหลอก ถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกเอารัดเอาเปรียบ เล็กๆน้อยๆด้วยเช่นกัน เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะทำ เขาเรียกว่าจะมองเห็นประโยชน์ผู้อื่นมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว หรือจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีความเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อผู้อื่นเสมอนะคะ ส่วนท่านใดที่มีความรักมีคู่เนี่ยก็อาจจะเอาใจไปโฟกัสกับคู่ครองคนรักมากเป็นพิเศษด้วยในช่วงดังกล่าว เอาใจไปผูกพัน ไปแบบอยู่ใกล้คนรัก ห่วงหาอาทรคนรักมากสำหรับคนที่มีคู่ แต่ถ้าท่านใดที่โสดเนี่ยก็อาจจะมีเพศตรงข้ามบางคนเข้ามาให้ให้ได้คิดถึงละกันนะคะ การเงินการทอง เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีรายได้บางอย่างเข้ามา มากกว่าช่องทางเดิม เรียกได้ว่ามีโอกาสสร้างรายได้ช่องทางอื่นๆเพิ่มเติมหรือ คุณมีโอกาสนำเงินไปลงทุนนะคะ นำเงินไปทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เกิดผลกำไรเข้ามาให้กับเจ้าชะตา หรือเรียกได้ว่าชาวราศีพิจิกคุณจะบริหารจัดการทางการเงินได้ดีกว่าเดิม วางแผนในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองได้ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสมีท่านใดที่ทำการค้าการขายเนี่ยนะคะ ก็เรื่องการค้าขายต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำเงินได้มากขึ้น หรือจะเรียกว่าท่านที่มีลูก เงินอาจจะไปอยู่กับลูก เขาเรียกว่ามีรายจ่ายไปกับลูกกับหลาน หรือท่านที่มีสัตว์เลี้ยง ก็จะมีเรื่องให้จับจ่ายใช้สอยไปกับสัตว์เลี้ยงด้วยเช่นกัน ดวงชะตายังบอกอีกว่าให้ระวังคนในครอบครัวเจ็บป่วย หรือมีเรื่องยุ่งยากใจเกี่ยวกับคนในครอบครัว รวมไปถึงญาติพี่น้องด้วยนะคะ ญาติพี่น้องบางคนอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้ แล้วก็อาจจะมีญาติพี่น้องบางคนที่แบบคิดไม่ดีกับคุณ คิดไม่ซื่อกับคุณ อิจฉาคุณ หรือคอยจ้องที่จะเป็นศัตรูกับคุณ และยังแปลอย่างหนึ่งว่าชาวราศีพิจิก คุณมีโอกาสที่จะมีปัญหาหรือมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับร้าน สำนักงาน บ้าน หรือรถ มีโอกาสซ่อมบ้านซ่อมรถ ปรับปรุงร้านสำนักงานเกิดขึ้น หรือเสียเงินไปกับหลักทรัพย์เกิดขึ้น ดวงโชว์มาในลักษณะนี้ด้วยนะคะ บุตรบริวารยังให้การช่วยเหลือดีนะคะ เป็นที่รักและเคารพของบุตรบริวาร มีลูกมีหลานลูกหลานก็ยังให้การเคารพเชื่อฟังอยู่ในโอวาท แล้วก็ ดวงเนี่ยต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกช่วงนี้นะคะ ถ้าทำสัญญา หรือไป มีหุ้นส่วนกับใครเนี่ยให้ระวังมีปัญหา ในเรื่องของสัญญาหรือการทำนิติกรรมต่างๆที่เป็นคู่ มีการทำสัญญาต่างๆที่มันเป็นธุรกิจร่วมกันนะก็ให้ระมัดระวัง ในเรื่องของการขัดผลประโยชน์กันให้ดี หรือมีปัญหากับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเกิดขึ้น แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีพิจิกท่านที่มีคู่เนี่ยก็มี ท่านที่มีคู่นะความรักมีคู่ คู่ของคนรักมีโอกาสนำเงินนำทองมาให้ใช้จ่ายได้เงินจากคู่ คู่หาเงินหาทองให้ใช้หรือได้โชคทางการเงินจากคู่นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะสำหรับคนมีคู่แต่ถ้าคนโสดก็เป็นช่วงที่อาจจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนทางการเงินของคุณด้วยเช่นกัน ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกอาจจะเก็บเงินไม่อยู่ มีเรื่องให้เสียเงินหรือมีเรื่องให้ใช้จ่ายเงินอยู่ เรียกว่ามีเงินให้ใช้จ่ายนะคะ มีโอกาสที่จะหาเงินมาก็มีแต่รายจ่าย หรือมีรายจ่ายไปกับ การดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วย งานต้องบอกว่างาน ช่วงนี้คุณจะเขาเรียกว่ามีโอกาสมีช่องทางทางการงานเพิ่ม มีงานคู่ขนาน มีการควบงาน มีงานหลายหลายด้านให้ทำ หรือมี โอกาสที่จะสร้างงานใหม่เกิดขึ้น มีช่องทางอาชีพใหม่ๆเข้ามาเพิ่ม แล้วสามารถที่จะสร้างเงินได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน มีช่องทางในการทำเงินใหม่ แล้วก็มีช่องทางในการสร้างอาชีพในรูปแบบใหม่ก็ได้นะคะ ดวงโชว์มาในลักษณะนี้ แต่การเงินการทองใดๆแล้วจะไม่ขาดเงิน นะคะ จะมีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยแล้วกัน แต่ต้องระวังรายจ่ายนั่นเอง แล้วก็ห้ามให้ใครยืมเงินเด็ดขาด มีโอกาสไม่ได้คืน ดวงชะตาเนี่ยท่านใดที่อยู่ต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกล ถ้าไปทำมาหากินไกลถิ่นถือว่าดี สามารถที่จะแสวงหาทรัพย์สินเงินทองได้ หรือท่านใดที่ทำงานที่มันข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศ เกี่ยวกับคนต่างชาติต่างภาษาเนี่ยงานตรงนี้จะไปได้ดี นะคะ ไปอยู่ไกลถิ่นทำมาหากินไกลถิ่น ไปอยู่ต่างประเทศได้ยิ่งดีก็จะเป็นในลักษณะนี้ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมนะคะ หลักๆแล้วดวงชะตาของชาวราศีพิจิก มีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างได้วันนี้ สวัสดีค่ะ